สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบพ่อกับช่องบ่าวเปาสาวนุ่นดั๊มซิ่งคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันนี้อยู่กับบ่าวเปาแล้วก็เสียเต้นะคะ เสียเต้เดินทางมาจากกุดชุมเลยนะคะพี่น้องค่ะ เพื่อมางมปลานะคะ <laughs> ฮะ ไปจ้างไหนล่ะจ้า สานี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะพุ่นน่ะเฮาเหอะลงไหวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ฝนขึ้นหลายเติบค่ะ อันนี้ก็ฝนตกว่าหันกะอันต้นไม้ล่มค่ะพี่น้องค่ะ เป็นได
ยังไงวะ
ฮะ
ได้หรอบ่
นี่การใหญ่ค่ะพ่อพี่น้องค่ะขออนุญาตซูมนะคะ ฮะ โอ๊ย <laughs> อุ้ยว่าได้โซยว่าได้โซย <laughs> เจ้าได้จังเป็นจังสันเต้ อายี่ลีล่ะ เมื่อวานนี่เพิ่นก็สูบน้ำได้เครื่องเบิดเกือบเบิดมือแล้วพี่น้องค่ะเพิ่นก็เอาเครื่องสูบน้ำกลับบ้านค่ะบ่กินค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> โอ้ยโอ้ได้อยู่ได้นั่นน่ะ เขามามีปลาเดียวว่ะมีแต่ปลาตะเพียนนี่ล่ะ อีหลี
เอาอยู่ไปยังปานนี้จัง
เอารวดเอารวด
เอา
ไป เออลาบตัวนั้นน่ะ
เอาไปลาบ เอาไปลาบ
เออบ่บ่รู้ได้บ่รู้จำไม่จริงก็ได้
บุย
หลุดได้ไหมเอามันตีหัวตีเกี่ยว
<laughs>
จะต้องหัว
เอาโชว์โชว์โชว์
ฉันจะหัวขวนเธอนะ มันจะให้นะ
โอ้ ได้ไปแล้วนะคะหนึ่งตัว โอ้ย
เอาไว้ดิ้นใส่คนทั้งคน
โอ้ยเธอทำไมใส่น้ำเยอะจังเลย นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ผลงานค่ะ หนึ่งตัวผ่านไปปลาหยังเนี่ยเขาเอิญ เธอ เขาเอิญว่าปลาหยัง ปลานวลจันทร์นะคะ พี่น้องค่ะ น้ำกับคุณค่ะ เพราะว่าน้ำลดแล้วนี่น้ำเหลือหลายปันใดนี่ เบ้าเปาบอกว่าได้ตัวน้อยๆนะคะพี่น้องค่ะแต่ว่าบ่ยอมยกขึ้นมาโซ่ค่ะ
โอ้ปากกาตัวนี้เอาอยู่บ่
ฮะ
นี่เราปากกา
เออปลานี่แหละที่โดดออกจากเต้นะ มันแสบบ่เธอมันมันหน่อยอยู่ตินี่รุ่นนี้
ฮะไปมันจ้ะที่แกมัน ไปปลาอย่างปากกา
มันเป็นจังไหนเนื้อมันเป็นจังไหนปลาเลย
ปากกา
ปลาอีกำ
เออปลาอีกำ
เออ คนนึกว่ามันสิเป็นเนื้อคือสวายบ่แม่นตัวนี้เห็นตาตอนมันหน่อยๆแต่มันมีเกล็ดตัวนี้
ผู้นี่
ปวด คักพี่น้องคะ ปลาว่าปล่อยเบิดจักบาทคือเด้อพี่ไก่เขาปล่อยสามพันสี่พันผุดเนาะ
หน่อยเอาอยู่บ่
บ่เหลือนะคะพี่น้องค่ะ โว้ นั่นเห็นบ่บอกแล้วมีแต่ปลาอันเดียวมีแต่ปลานวลจันทร์
กินแซ่บอยู่ เอาอยู่บ่นี่ เอารถ
<laughs> ยืนบังดูน้ำสูงเนี่ยน้ำมันเลิกทำไหน
นึกเอาไปน้ำเนี่ย
มันสิขาดเอามาโลดมันสิหลุด จะถือแล้วนะ
สารในซ้ำนี่หรือย่าเนี่ย
โอ้ยหามันอยู่แล้ว
ตัวมันไปปุ๊บเดี๋ยวพูดจะบอก
หมุนได้บ่นี่
ตายดิบ่หมุนดอก
เอาเอาตั้งไว้ทั้งล่างก็ได้ไม่ต้องเอาขึ้นมาทั้งทั้ง
ตั้งไว้ข้างหลังกับโดดคู่ซะเนาะ
เอานี่กระโดดขึ้นหลังกันจิโดดนั่นนั่นนั่นเอานี่ใส่ไว้
เออนั่นก็เนี่ย
นั่นไหลนั่นไหลเอามัน
โอ้
ว้าเต้พี่น้องคะจับปลาสองมือ
นอกแหพร้อมแล้วเนี่ยกัน
ยี่ลีน่ะ
เออ
แม่มันนี่คือโหดบาดเลยจับปลาสองมือนะคะพี่น้องค่ะหนุ่มเต้จากโคกยาวนะคะ <laughs> โหดเกินค่ะพี่น้อง
น้ำหน่อย
พ่อแม่นรอมันเหรียญน้ำมือซื้อบ่เนาะนี่เนาะ โอ้กบไปเป่ากบ
ผมเห็นมันโดดลงยังไง
นี่พี่น้องค่ะกบเบิ่งดูล่ะ ใช่ล่ะ เอา ว้าว นั่นนั่นนั่น คือบ่เห็นอยู่ในกล่อง เออ มีอีกบ่ล่ะ น้ำลดหลายแล้วนะ <laughs> เขาได้กินดอกว่าแมนกบเฮาติเฮาว่า กบเลี้ยงเฮาลงมา
เอามันก็ว่ากินแล้วจ้ะ มีหลายตัวมีหลายตัว
กบหลายติ คุณนะพี่น้องคะ
เลี้ยงต้นบน
ฮะ ข่อยจังเอาว่าคือกบเลี้ยงเฮานี่แหละพุ่นนะค่ะ
กบเลี้ยงเนาะ เนี่ยมันอันนี้ ไปเอาไปไว้พร้อม
เตะก็แม่นเถอะเตะ
เอาอยู่บ่นี่
กบนะหรือกบเลี้ยงเตะ
กบมา
กบหน้าขี่บากหมาหยังกบเลี้ยงต้นน่ะ
เขาว่ากบเลี้ยงเขาอะคักแล้ว
อ้วนด้วย
เอาหักขาพร้อมบ่
นั่นแค่ยังมันตายตัวกันนะ
โอ้ตาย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  เออ ล่าสุดบ้าวเป่าซีดแหแล้วพี่น้องคะรอบนี้ได้ไปกี่ตัว เอาวะเนี่ยเบิดตัวนั้น
ต้นไม้พวดกินกับอย่างไปนั่น
โอ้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 
เออแต่มันปลาเฮียน้องน้ำ ตีตีผู้นางอยู่ทั้งโคกก็ได้
เตี้ยมาเอาเตี้ย
มานบ่จ้า
บ่จ้ะ
บ่จ้า โอ้สภาพ ปลาไปกับน้ำเมื่อแล้วค่ะท่านผู้ชม
ปลาขี่ที่
ปลากี่ที อืมปลาสาผู้ใดล่ะฮะ
นะเลยวะ เด็กไม่ว่ามันขี่ที่ไม่มีปลา ไม่เลย
ปลาสากี่ทีนะพี่น้องอืม ให้ยังละบ้าวเป่า
แดงเย็น
ไล่ปลาแล้วนึง จ้างก็บ่ออก
โอ้ยผีมันอยู่ในผีเต้
วานกวมเลย
โอ้
แล้วก็ทีมไป
ทีมอีหลีปลาก็บ่ได้แหกับทีมจ้า
สาวเอ้ย แยกกันไว้ปะ
เอาทางลงไป
ก็เป็นตาได้อันพญาติเป็นอันนี้อีกวะ
บ่ได้บ่ถูกไผล่ะ
ว่าเท่าเลยวะ
ผู้บ่าวถ่ายเยอะอยู่ ว้า
เออคักแต่ว่า
โหดปะชอบอยู่บ่โหดโหดจังสิ
นี่สมพรคือ
ผมไม่ให้ข่อยแล้วข่อยกับปัดตีแข็งเลย
ตกหักไว้แต่ว่า
คำมันไส้เขียวปะนะ ล่าสุด
พุ่นพุ่นพุ่น เจ้ เจ้
สี่เป้าแล้วนึงนะคะ
ก็ถือไม่ข่อยซักผ้า เตะเขาแกได้
อืม
เจ้พุ่น
ว่าได้ดอก
แล้วไอ้ใส่อีเนี่ย
ผู้ใดก็ว่าจังซี่ล่ะอีหลี
ของแข็งแล้วของปลอม เตะ
แตกบ่น้อยนี่เนาะพี่น้องค่ะมาลุ้นกันค่ะ <laughs> มื้อนี้บินตรงมาจากกุดชุมแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่า <laughs> วันแหว่าแตกยางกลับบ้านเด้อจ้า <laughs> อ๊บโอ๊ย สภาพ <laughs> พี่น้องจะเบิ่งนั่นว่านแหจังไดผู้ใด อุ้ยเขาเขาเขาสาแค่นิดเดียวเนาะพี่น้องอืม แหอยู่ทั้งบกกับอยู่ในน้ำนะซ้ำกันมาเลยค่ะ
นี่จังว่าบ่ได้
<laughs> ผู้ใดพี่น้องจอมแหอยู่ขอบสาเนาะเอา
บ่ได้งุ้มหลายเด้นี่
<laughs> บ่ <laughs> ว่านแบบประหยัดติแม่นว่า โอ้ แบบใหม่เว้ย เทรนใหม่ คักอยู่
แบบนี้ ข้างไหนล่ะคือเห็นบ่อนอยู่
โอ้ มันถืออยู่บ่ละบ้าวเปล่า คันได้ปลาจักหาตัวสิเสียแล้วว่ามัน นี่ดี
อยากเก๋บ่อยู่เลย
<laughs> โอ้ขอวานบ่คือล่ะนี่บ่ตึกบ่ตักยังเอาโลดนี่ โอ้ยย่านตะขายหนาเนาะปลากระเดย ยังออกมาโซ่อีกอยู่ อืมเนื้อปลาขาวหน่อยดอก ไม่ยังบ้าเป่าคือปลาเตียงค่ะ ปดปลาอยู่ได้นี่เนาะนี่ คักคักส่งสายตากันแล้วว่าปากว่าเตียง <laughs>
ตัวดึงละเจ๊
ปลานิ้น
โอ้แสดงว่ามื้อนี้มื้อปล่อยผีเลยบ่ได้เจอ
มันก็หน่อยแต่ว่าเต้
เพราะมันเบิดยุคต้องไปไสมาไสนำกันล่ะ
บุย
ไม่ไม่คือเจะของสาฮะ
หน้าต่างแล้วเบิดยุคว่อง
ปลากันเนี่ย
ไก่เบิดโปล่ะ
ปู
เดี๋ยวจะได้ก็บอกเคยเป่า เตงเตงเขาอยากกิน เอียงก่อน
เบิดโปแล้ว
เขาบอกเอียงก่อนเตงเตงเขาอยากกินนมปั่นวะสัน หมดโปรแล้วพะนะ
ผมบ่สดว่ากินได้ทางผิด
พ่อแย่งมามีป่าเด้
ฮะ
ไอ้เปากับพาดแต่มันไปกินลูกชิ้น
<laughs>
ไปเรื่อยๆก็ต้องเอาเลย
ล่าสุดค่ะพี่น้องค่ะ
ยังอะคือเสียงเข้าไปเลย
แย่งไป
<laughs> เขาบอกว่าปลาขี้ที่พี่น้องเออไม่ได้กินเอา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  เออโอ้ มุดน้ำสอนนะจ้าวิถีวิอันวิถีไม่จ้า <laughs> ว้าวว้าว อุ้ย
เอาไปกิน
กล่องมาโฟกัสเลยเหรอ บ่รู้ว่าเฮียไปใส่แล้วจ้า อู้ปลาคอตัวนี้
อะไรคือปลาข้อโอ้ยอย่ามาด้วงหลาย
ปลาคอพี่น้องค่ะเบ้าเตะจับเอาค่ะเมื่อกี้นี่ เนี่ยพี่น้องค่ะโอ้มีหอดหมอแหกแตกกระโปนะคะ <laughs>
กินกิน
โอ้โหโอ้โห โอ้ อย่ามากบเด้อ ไม่ยังล่ะนั่น <laughs> บ่มมปลาตะเพียนพี่น้องค่ะขอว่าแล้ว
ไปกลางเนาะ
ตาขี้
<laughs> บ่ได้ด้วยเลขก็ต้องเอาด้วยกลเบิ่งนู้นละสอนนี่ยังสอนต้อมๆกันยังซั่นนั่นน่ะ
เฮียก็ทำงาน
โอ้ย มวนเขาพี่น้องค่ะเขาไม่ได้ตั้งใจมาหาปลาดอกพวกนี้เขาแผนสูงเขาอยากเล่นน้ำค่ะพี่น้องค่ะ
เสียงสูงขนาด
แผนสูงอยากเล่นน้ำ
เจ้าก็ยังเอ๊ะเคยหูอยู่
อ่อนซ้อนบ่
เจ้าอย่าไปเล่นอยู่เช็ดนะสัตว์
บ่เฮียนแม่นอยู่น้ำคนละอย่างคนละน้ำ <laughs> กุ้งก็บ่มีพ่อโตเลยติ
เจ้าเป็น เจ้าเป็นลูกผู้หญิงว่าเป็นลูกผู้ชาย
<laughs> เอามาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นนะคะ ว้าวว่างเปล่าโอ้บ่ว่างนั่นมีปลาอยู่
โอ้
ดูดิ
มี
โอ้เอาไปเที่ยวเที่ยวขึ้นมา
โอ้ได้ปลาซิวอยู่ เอาเต้นั่นปลาคอน่ะจับเอา ปลาคออยู่นี่แม่ของโตที่มานี่นี่อยู่ใต้ห่วงยางนี่ <laughs>
ปลาซ่อน
เอา
โอ้ ลงแล้วลงเจ๊เจ๊ลงแล้ว
โอ้ย
ปล่อยมันซะขาดมันสิบ่ตาย
เอาไปเที่ยวบ้านเนี่ย เอาอ่อนคู่เชิงเชิงมาเชิงมาใส่นะ
นั่นเองนั่นที่นี่ โอ้ ยำสองคำเถอะนะขาเขียวกันทำนี่กับไปอันนี้เฮ็ดกินเลย
เอา
บ่อิ่ม
เอาอีกสักวันฮะ อีกสักบาทสักวัน
อย่าซ่าเด้อปลาสิโดดออก
อืมจะเลี้ยงให้ปีคุ้มนี่หรอก ผู้ปีผู้ย่างเนาะ
เอาเอาว่าขาดอยู่เด้อ
ฮะ
ขาดอยู่เด้อ
ถ้ากันไปจะได้ไปตัดไม้ปูปีอยู่ตอนนี้
<laughs>
เส้นนี้เป็นนี้
โอ๊ย
พอเท่านี้ตัดไม้ไฟดีดิ
เบิ่งดูล่ะ ไป
อย่างบ่เจ๊
ต่อสู้ <laughs> บอกเสือซะคนสู่ชีวิตยังว่าพอจ้าอันแนวส่วนนี่สู่ชีวิตกว่าจ้าขาดบักหลายจ้า <laughs>
ป่ามันมา มันสิบ่ตกวะนี่
คักอยู่ดอก
ลูกย่านยังรถนี่
สอนอ้อมไหม อ้อมด้วย
อยากกินปิ้งปลาดุกนี่ปลาดุกกับบ่มีจักตัว
นี่แต่ละ
อ๋อ ปีนี้บ่ปล่อยปลาแล้วปีนี้
อ้อมไป
บ่ได้มาเบิ่งจักเที่ย
มาพี่ยังมาพี่ ขีดมอดถังผีโดดแล้ว อ๋อแผล ของแท้อยู่นะเจ้า ของปลอม
<laughs>
ปลอมมีแต่ของปลอมมันมีของแท้
นางอยู่นี่รถบ้านในพานหน้าบ้านจะคันอยู่มีแต่รถพองไหม มีแต่รถพอวันคันเดียว
เขาหนักเขาอาจจะหนีปีหน้าก็ได้
กล้าป้าแป้งพ่อปูอยู่บ่
คันคันบ่มีผู้ใดให้ป้าป้าข่อยก็ได้นะ
<laughs> อ่าลุ้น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 
นี่ตัวหัวตัวนึง
โอ้ย
โอ้
ไปไปไปแยกย้ายเอาปล่อยปลาซิวปลาซิวนี่ไปปล่อยซะ
เอาไปรถถ้าพ่อใหญ่อยาก
นี่เด้อู้ตัวบักใหญ่ เรียกว่าจิ้วผิดเด็ดนะไอ้ปอม
เนาะ
เอ้า โอ้
อืม
ตัวนี้คาดว่าสิบ่ใหญ่ปล่อยมันซะนี่ตัวนี้รู้ไปเลี้ยงในการเลย แต่ที่ใหญ่ขึ้นมาแต่ซ้ำปกมือ
เลี้ยงในท้องบ่
เอาไปเลย
เอาไปด้วย
เอ้า
ก็หมอนี่ รักษาจะหายเนี่ย
โอ้ โอ้โอ้ย เทไปทั่วนี่
ยังไงเจ้าเล่นน้ำเจ้าว่าเล่น
บ่บ่บ่
ดีที่
ไปห้อง ไปสาทึ่งคุณ
เอาก็มาถึงตรงนี้ปลาซิวน่ะ
มากิน
โอ้
ปากแม่ด้วยนี่ละ
มาพัน